คุณปัญญานี่อาการค่อนข้างจะรุนแรงไหมฮะถือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันนี่
ก็รุนแรงนะคะคือ
รุนแรงไหมฮะมันมีอาการยังไงฮะ
อาการครั้งแรกๆที่เกิดขึ้นเลยนะคะคือแบบว่ามันมีอาการแบบ มีเสียงเหมือนแบบพวกหลีดหลิงเลไลอะไรมาร้องเพลงอยู่ในหูเราอย่างเงี้ยค่ะ
จักจั่นใช่ไหมวิ่ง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 จิ้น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 
ใช่คือคือสารพัดเลยค่ะบางทีมันจะมาแบบอีอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาไม่เพราะออกมันเหมือนอยู่ท่ามกลางป่าเผาลำเนาไพร
มัน มันกลายเป็นเราก็งงไงคะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยแบบแค่ไปซื้อยาตามร้านขายยาเขาก็จะให้ยาพวกอะไรของเขามาก็ไม่รู้ค่ะ
อ่าฮะ ตอนอธิบายบอกเขาว่าไงฮะ
เราบอกเขาว่ามันเป็นแบบนี้แบบเนี้ยเงี้ยค่ะแล้วเรามีอาการแบบมันปวดหัวมันเครียดมันแบบมันหนักไปหมดอะค่ะ
อืมอืม
ก็เลยเขาให้ยามาไม่ได้ผลนะคะ
เป็นยาอะไรเขาบอกไหมครับ
เขาบอกว่าแก้เวียนหัว
แก้เวียนหัว
ค่ะ แล้วพอมาทานก็ไม่ไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะพอหลังจากทานยาเขาเสร็จนะคะน็อกเลยค่ะ
เออ น็อกเลย
ค่ะพี่น็อกไปสี่วันนะคะลุกไม่ได้เลย
อ๋อ
แม้กระทั่งพี่นอนพี่ลุกขึ้นเนี่ยค่ะคือถ้าเหนือหัวเข่านิดนึงพี่ก็จะหายใจไม่ได้แล้วจะอ้วกแบบมีอาการเหมือนแบบ
อืมอืม
มันจะอ้วกค่ะแต่อ้วกแต่ลม คืออ้วกแต่ลมคืออ้วกแบบว่ามันแบบจนเราปวดกระเพาะอะค่ะคืออ้วกออกมานี่คือไม่มีอาหารไม่มีอะไรนะคะแต่มันจะเป็นแต่ลม
อ่าฮะ เพราะว่าไม่ได้ทานอะไรเข้าไปเออ
แล้วก็จะเป็นพวกน้ำใสๆอะค่ะ
อืม
แล้วทำให้เราแบบว่าเหมือนเหมือนจะขาดใจตายเลยค่ะคุณต้น
หมอก็บอกแค่ว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
อ้าว
แล้วทีนี้ก็ที่มาทราบว่า
แล้วก็นอนอยู่ตั้งสี่วันแล้ว
ที่ที่มาทราบว่าตัวเองเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันเพราะเขาเอ็กซเรย์แก้วอะไรคะข้างในหูค่ะ
ชั้นหูอ่าฮะ
ชั้นในหูแล้วเขาก็บอกว่าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันพี่ก็งงค่ะว่าเกิดมาในชีวิตพี่ไม่เคยรู้จักโรคนี้เลย
อืม อืมเพราะว่าน้ำไม่เคยเข้าหูเอ๊ะทำไมมันจะไม่เท่ากันได้ยังไงเพราะฉะนั้นเอาอีกข้างหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ใช่
เพื่อนเพื่อนแซวเลยอะค่ะบอกว่าให้เอาเออไอก้อนหินสักก้อนไปถ่วงอีกข้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ ไม่ใช่อันนั้นมัน เออคุณหมอแล้วแล้วคุณหมอก็เลยให้ยา
ค่ะคือให้ยามาคือให้ยาพอยาหมด ก็คือมีอาการอีกอะค่ะช่วงนั้นน็อกติดต่อกันสี่วันแล้ววันละสี่ไอ้ครั้งละสี่วันทุกครั้งอะค่ะ
โอ้ก็พักยาวจน
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับผมเรียนถามนิดนึงว่าวิธีการรักษาของคนมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันอาจจะสองสาเหตุเนี่ยที่อาจารย์บอกหนึ่งคือด้วยวัยใช่ไหมฮะ
วัยนั่นอาจจะเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไปที่หูชั้นกลางลดน้อยลงนะคะอันนี้ก็จะทำให้แรงดันสองข้างไม่เท่ากันได้
ไม่ดี อ่าฮะ ครับ
คือน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่น้ำมันเป็นแรงดัน
อืม
คือนั่นก็คือความดันหรือแรงดันในหูชั้นกลางเนี่ยมันไม่เท่ากันซึ่งอันนี้มันเกิดได้จากหลายสาเหตุสาเหตุหนึ่งก็เกิดจากการอักเสบก็มีอย่างเวลาเราเป็นหวัดอะไรเงี้ยแล้วมันต่อเนื่องไปที่หูหวัดหายแล้วมันอาจจะไปเกิดต่อที่หูก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม อ๋อ อ่าฮะเพราะหูตาคอจมูกนี่มันมีโพรงต่อถึงกันหมด
ค่ะ มันมีโพรงต่อกันหมด
ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งก็คือมันจะมีก้อนแคลเซียมเนี่ย ที่เกาะอยู่เนี่ยมันอาจจะหลุดก็ได้
อืม
นะฮะอันนั้น
อ่ะหลุดนี่ก็แสดงว่า
ก็จะทำให้แรงดันในหูไม่เท่ากัน
อืมอืม
นะฮะ อันนี้เป็นสาเหตุใหญ่นะฮะ
ครับ
ยาที่หมอให้ก็จะเป็นยาที่ส่วนใหญ่ไปช่วยลดอาการวิงเวียนอันหนึ่งที่บอกว่าพอกินแล้วน็อกเลยนะนะฮะมันจะหลับไปเลยมันก็จะเป็นยาแก้แพ้นั่นแหละแล้วมันแก้วิงเวียนส่วนยาอีกตัวหนึ่งที่เขาให้ก็จะเป็นยาที่ไปช่วยขยายหลอดเลือดใน
อืม อืม
ในหูชั้นกลางเพื่อให้มันระบายถ่ายเทความดันอะไรออกไป
ช่อง อ่า ก็คือทำให้ไหลไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าทำงานเยอะเกินไปพักผ่อนน้อยอันเนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อืม ซึ่งเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
และผู้หญิงแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็น
วันวันที่ทรมานก็คือทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะ
มีน้ำในหูไม่เท่ากันวิงเวียนแล้วยังมาเจ็บเข่าอีก
ค่ะ ก็คือที่ที่ตัดสินใจคือครั้งแบบว่าวันนั้นนะคะคือแบบมันเป็นอะไรนักหนาก็เข้าพึ่งทางพระแล้วค่ะก็ให้แฟนขับรถพาไปหลวงพ่อโสธรนะคะ
เพื่อจะบวชเหรอฮะ
เพื่อจะไปไหว้พระขอพร
อ๋อนึกว่าจะไปบวช อ่าฮะ
แล้วทีนี้พอไปถึงอะค่ะปรากฏว่า จะคุบเข่าอะค่ะจะไหว้พระอะคุบเข่าไม่ได้อะค่ะ
ครับ มันตึงไงฮะ
มันแบบบอกไม่ถูกแล้วค่ะคุณต้นว่าตอนนั้นแบบ
อืม
อยากจะร้องว่าภาษาอะไรดีอะค่ะมันปวดมาก
คือต้องเอาเรียกว่าเอาทางพระ
ใช่ค่ะ
เข้าข่มแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้
ก็ยังไม่ได้และ
เพราะเราเข้าไม่ถึง อ้าวผมพูดผิดเหรอฮะ ก็จะกราบพระยังกราบไม่ได้เลยฮะคิดดูสิฮะเออใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งทางอื่นละ
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนแนะนำหรือทำให้รู้จักกับบิม
ที่ที่ตกใจแล้วก็ดีใจสุดๆก็คือช่องเจ็ดค่ะ ช่องเจ็ดจะมีข่าวช่วงนั้นคือวันนั้นรู้สึกว่าไม่
ไทยทีวีสีช่องเจ็ดหรือว่าหรือว่า
ช่อง
ที เอ็น เอ็น
ไทยทีวีสีช่องเจ็ด ช่องเจ็ดสีอะค่ะ
อ๋อช่องเจ็ดสีอ่าฮะอ่า ช่องเจ็ดสี
ค่ะแล้วทีนี้ก็เลยด้วยความก่อนหน้านั้นก็คือเพราะว่าร้านเสริมสวยต้องคู่กับคู่สร้างคู่สมใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
พี่ก็จะศึกษามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วอะค่ะเราต้องหาตัวช่วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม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 
แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่าเห็นช่องเจ็ดลูกสาวเรียกคุณแม่มังคุดไทยมังคุดไทยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยวิ่งจากหลังบ้านมาดูพอมาดูเสร็จแล้วบอกดีอย่างนั้นเลยเหรอลูก
เดี๋ยวอาจารย์แอบไปออกช่องเจ็ดเมื่อไหร่ฮะ มีปีที่แล้วตัวอาจารย์เองใช่ไหมฮะ
ก็เห็นอาจารย์เห็นด็อกเตอร์หลายๆท่านนะคะแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักท่านนะคะคือรู้จักแต่ผ่านทางทีวีก
เห็นอาจารย์เองใช่ไหมฮะ อ่าโอเคถ้างั้น อ่าฮะ คือถ้าเป็น็ตัวท่านเองผมคุยได้แต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นผมไม่คุย
คือ
<laughs> อ่ะเสร็จแล้วต่อ
แล้วแล้วทีนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะก็เลยโทรหาพี่ที่รู้จักอะเขาอยู่ตรงนี้พอดีเขาก็เลยแนะนำตัวบีมให้อะค่ะ
อ๋อรู้จักอาจารย์อ่า อืมอืม
พอยังไม่ตัดสินใจอะไรเลยค่ะยังไม่คิดอะไรมากเลยยาบอกว่าเอามาเลยพี่อยากจะกินยาอยากหาย
เอาเลย อ่าสีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะ
อ่าสีเขียว
ค่ะคือตัวนั้นตัวเดียวอะค่ะภายใน
อือหือ
สองอาทิตย์ตกใจค่ะ โทรหาพี่เยาวมานอีกทีค่ะ
ทำไมฮะ
บอกพี่เยาวมานมาดูหนูเดี๋ยวนี้เลย
หนู
มาดูว่าหนูเป็นอะไร
<laughs> เดี๋ยว น่าตกใจแทนจริงๆนะฮะ
<laughs> พอ ใช่ค่ะแต่แต่อาการอ่ะดีขึ้น และและที่เราตกใจคือ
อ๋อ
ความบวมของเราอะค่ะมันหายไปด้วยแล้วทีนี้มันก็มากองอยู่หน้าท้องเหมือนลูกแตงโมอะค่ะ
อะไรมากองอยู่หน้าท้องนะฮะ
ไขมันมั้งคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือช่วงทานยา มันก็อ้วนบวมฉุ
ใช่ค่ะทานยาหมอนะคะ
แต่พอทานบิมไป
ทานบีมไปรู้สึกสองอะสองสองอาทิตย์อะค่ะ
สองสัปดาห์ สองอาทิตย์
แล้วรู้สึกว่าช่วงข้างบนเราไม่มีเราปวดเข่าเราหายแล้วแต่ที่ตกใจคือตรงพุงค่ะ
อ่ะปวดเข่าหาย แต่พุงใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะมันป่องออกมาเหมือนลูกแตงโมอะค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วยังไงครับ
เสร็จแล้วก็ ดีค่ะ
มันหมายถึงอาการ
บอกได้เลยว่าดีค่ะอาการดีขึ้นแล้วก็ตรงที่แตงโมนะคะ
อืม
หายไปค่ะ
อืม
พอหายไปปุ๊บมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
เกิดผลดีต่อทั้งน้ำในหูที่ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อเข่า
ข้อเข่าก็ดีขึ้น
ค่ะ
อาจารย์ครับผลผลของตรงนี้มันเกิด น่าจะอะไรก่อนหลังแล้วก็มันทำไมมันถึงควบคู่กันได้
บิมเนี่ยนะคะมันจะช่วยให้ หลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น
จากเดิมอาจจะมีอาการอักเสบ
ค่ะค่ะซึ่งการยืดหยุ่นของหลอดเลือดที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีรวมทั้งในหูชั้นกลางด้วย
ครับ
นะและอีกอย่างหนึ่งก็คือ บิมเนี่ยที่ เรายังไม่ทราบว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ว่าเวลาเราทานเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็แข็งแรง
อืมอืม
รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอะไรเงี้ยนะคะอันนี้มันก็จะช่วยเรื่องวิงเวียนอะไรไปด้วยนะคะ
อืมฮึ
แล้วก็ที่ข้อเข่าหายนี่อันนี้มัน อันนี้เป็นของแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าของเรานี่ทำขึ้นมาครั้งแรกก็เพื่อฤทธิ์นี้โดยเฉพาะเพราะว่าอันนี้เราได้พิสูจน์ในห้องแลบมาแล้วว่ามันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบแก้ปวดนะฮะ
มันแน่นอนละ ครับ อืมอืม
แล้วแถมยังทำให้ น้ำไขข้ออะไรดีที่จะทำให้มันไม่เกิดความเจ็บปวดนะฮะ
คือผมพูดง่ายๆไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าไม่ถูกอาจารย์ช่วยทักด้วยนะฮะว่าจากการรับประทานบิมเข้าไปเนี่ยมันมีอาการหลายๆอาการที่ดีขึ้น เนื่องจากการไหลเวียนโลหิต ที่สมดุลที่ที่สมบูรณ์ ตามปกติจากเดิมเนี่ยผมยกตัวอย่างถ้าร่างกายเราไม่ดีเส้นเลือดบางส่วนเนี่ยมันจะแข็งกรอบเหมือนสายยางอะ นึกออกนะฮะเหมือนสายยางที่มีตะไคร่ไปจับอยู่น้ำมันก็จะไหลเวียนไม่สมดุลไม่ไม่ไม่เต็มที่ไม่ปกติแต่พอเส้นเลือดหรือว่าสายยางที่มันอยู่ในสภาวะปกติที่มันอ่อนตัวได้ไม่มีตะไคร่ไปจับน้ำมันก็ไปเต็มที่ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ อองค์ประกอบหนึ่ง องค์ประกอบหนึ่งในแคปซูลนะฮะที่ใช้เนี่ย
อืม ครับ
มันมีคุณสมบัติในการเส้นเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดมีความยืดหยุ่น
อืม
แล้วก็เกล็ดเลือดไม่จับตัวเป็นก้อน
อืมฮึ
เพราะเลือดก็จะไหลเวียนดีนะครับซึ่งก็คงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาการดีขึ้น แต่ในการอธิบายในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับอาการทั้งหมดเนี่ยข้อเข่าอักเสบก็ดีการอักเสบในหูก็ดี
ครับ น้ำในหู อืม
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งคือ ที เอช สอง
ครับ
สูงไป
อืม
มากเกินไป
อือฮึ
ก็เป็นต้นตอของอาการอักเสบทั้งหลายแหล่นะฮะแล้วข้อข้อเข่าอักเสบทั้งหลายด้วยนะครับ
ครับ อืม
แคปซูลที่ใช้ ในการทดสอบของเราคนที่กินสี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันนะฮะ จะมี ที เอช สอง ลดลง อย่างชัดเจน ซึ่งเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของ ที เอช หนึ่ง ไปกดให้ ที เอช สอง มันลดลง
ครับ
นะฮะแล้วนอกจากนี้ ครั้งหลังสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง เราก็ยังพบว่าไอ้แคปซูลเดียวกันเนี่ย
อืม
มันไปสร้าง T-reg เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัว
อือฮึ
ไอ้ T-reg ตัวนั้นอ่ะมันก็ไปกด ที เอช สอง ให้ที่มันสูงเกินไปให้มันลงไปสู่ปกติด้วย
คือไอเซลล์ที่ควบคุม
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นสภาพร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลจาก ที เอช สอง มากไปมันก็กลับมาสมดุล
อืม
เห็นไหมฮะทั้งหมดคนไทยฉลาดขึ้นทุกวันทุกวัน
คือมันก็เลยตอบไม่ได้เหมือนในลักษณะที่เราใช้คุณสมบัติของยาเพราะยาเนี่ยมันจะรักษาอาการแต่ละอาการแตกต่างกันไปโดยเฉพาะทางไม่สามารถกินยาแก้ปวดเพื่อจะไปรักษาอาการอักเสบไม่ได้นะครับแต่ว่าในบิมอย่างที่อาจารย์ได้พูดก็คือร่างกายเราแข็งแรงร่างกายเราก็ดูแลตัวเองให้กลับไปเป็นสภาวะปกตินั่นเอง
ครับ